น่ากินไหมง่ายๆ วันนี้ก็เป็นเมนูเพิ่มน้ำนมคุณแม่อีกแล้ว แต่ว่าคนที่ไม่ได้เพิ่มน้ำนมก็กินได้แล้วก็อร่อยนะครับผมบอกได้เลย หลายๆคนน่ะไม่กินยำหัวปีเพราะว่ายำหัวปีมันเป็นยำหัวปีดิบใช่ไหม แต่วันนี้ผมจะทำยำหัวปลีสุก เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าไม่กินหัวปลีดิบอ่ะเดี๋ยวลองมาดูแบบสุกกัน วัตถุดิบวันนี้มีหัวปลีนะครับผมแล้วก็มีมะนาวคือเครื่องปรุงนะครับ มีหอมนิดหน่อย แล้วก็มีพริก มีไข่ต้มใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่มีเนื้อสัตว์ครับ แล้วก็มีหอมเจียวกับพริกแห้งทอด อันนี้เพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่น หอมเจียวควรมีนะครับ ถ้าไม่มีมันจะแบบเป็นยำที่แบบเหมือนเละๆไปหมดเลย พอมีหอมเจียวแล้วมันจะเพิ่มความกรุบกรอบขึ้นมา โอเคแกะ เอาเฉพาะอ่อนๆ ไอ้ตรงที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยไม่เอา เอาที่มันเป็นขาวๆตรงกลางเลยคุณผู้ชมนะ ก็แกะ แบบนี้ ถ้าเป็นพวกมืออาชีพเขาก็จะผ่าแล้วก็เอาออกเลย แต่ว่าเรานี่เราไม่ใช่มืออาชีพคุณผู้ชม เราทำเองที่บ้านเราค่อยๆแกะ เพราะถ้าเราผ่าแบบนั้นปุ๊บมันดำนะ ในนี้คือน้ำมะนาวคุณผู้ชมนี่ น้ำมะนาวแบบใส่มะนาวลงไปเลยเงี้ย เนี่ยถ้ากลัวมันดำเอามะนาวมาถูเลย แต่ว่าส่วนใหญ่หัวปีลวกยังไงมันก็จะดำๆนิดๆนะคุณผู้ชมพอลวกออกมาไม่ต้องตกใจ ตรงขั้วมันตรงนี้มันแข็งนะครับ ไม่เอากินไม่ได้ เขาบอกว่ายางกล้วยเป็นอันตราย แต่ว่ายางหัวปลีไม่เป็นอันตรายนะครับ โดนได้นะครับผม ขัดหน่อย อย่า อย่าไปงกคุณผู้ชม แก่ๆอย่าไปเอา เอาแค่อ่อนๆ ถ้าอยากอร่อย นะครับ ถ้างกเอาเยอะ เจอแข็งกินแล้วเลิก นะครับ จบเลย ขยำขยี้เหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าพอมันเอาไปลวกมันไม่ต้องกลัวเรื่อง เรื่อง เรื่องขม เอ้ย เรื่องฝาดเท่าไหร่หรอก มันหมด นะครับ อันนี้น้ำเปล่าๆเลยคุณผู้ชมไม่ต้องใส่เลยเลย ใครอยากจะล้างด้วยมะนาวก็ได้ แบบนี้ไม่ให้ดำ ขัดหน่อย ใครจะเป็นน้ำเกลือก็ได้ แล้วแต่นะ สูตรใครสูตรใครไม่เหมือนกันนะ ก็ได้หมดนะ ตอนนี้เราเตรียมหัวปีแล้วนะครับ แช่น้ำมะนาวเพื่อไม่ให้ดำ เครื่องของเราวันนี้ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์เลยนะครับ ผมมีแค่ไข่ต้ม แต่ถ้าใครอยากใส่เนื้อสัตว์ผมแนะนำให้ใส่เนื้ออกไก่ฉีก มันจะเป็นเส้นเหมือนหัวปีเลย ผมระหว่างรอผมซอยหอมแดงก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาหัวปีไปลวก นะ ผม ผมไม่ได้หั่นก่อนลวก คุณเห็นไหม ผมไม่ได้หั่นก่อนลวกนะ ผมหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแค่นี้ แล้วเดี๋ยวผมเอาไปลวกทั้งอันเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่น เพราะถ้าหั่นก่อนลวกอ่ะ เวลาลวกหนึ่งก็คือมันจะลวกยาก ไอ้ตัวลูกกล้วยมันจะกระจายเยอะ อ่ามีพริกทุบพริกทุบพริกทุบพริกขี้หนูสวนทุบ เดี๋ยวมาดูเทคนิคนะครับเอามาลวกเอามาโดนมะนาวอะไรเงี้ยให้มันไม่ดำให้มันไม่ฝาดแต่เทคนิคจริงๆมันอยู่ที่ตอนหั่นคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จปั๊บเอาขึ้นมาใส่น้ำเย็นเลยคุณผู้ชม ต้มประมาณสักสามนาทีห้านาทีก็สุกแล้วแต่ถ้าหัวใหญ่กว่านี้ก็ต้องนานกว่านี้เอาขึ้นมาปุ๊บน็อกน้ำเย็นไปเลยนะครับผมมันจะได้ใช้ได้เร็วๆ ปกติทุกคนจะหั่นหัวปลีตามขวางหมดเลยผมแนะนำให้หั่นตามยาวครับ แล้วมันจะออกมาเป็นเส้นเหมือนเนื้อไก่มากกว่าการหั่นขวางครับคุณผู้ชม นี่หั่นแบบนี้นะครับ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะคุณผู้ชมลองไปหั่นหัวปลีแบบนี้ดู รสชาติต่างนะครับความรู้สึกต่าง ความเป็นเส้นกับความแหลกมันจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคุณผู้ชม เอานะครับผม ผสมน้ำยำก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งเอาหัวปลีใส่ใส่หัวปลีลงไปแล้วมันจะคนยากเตรียมมะนาวก่อนนะ น้ำยำผมบอกเสมออัตราส่วนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคุณผู้ชม ง่ายๆหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่ะผมกะมะนาวลงไปก่อนหนึ่งส่วน อ้าวแล้วครับผมเสร็จแล้วก็น้ำตาลใช้น้ำตาลทรายนะครับทำยำแบบนี้หวานแหลมได้เลยนะครับก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เมื่อกี้เรากะว่าอะไรนะน้ำมะนาวประมาณน่าจะประมาณช้อนครึ่งน้ำตาลก็ช้อนครึ่งช้อนครึ่งก็เท่ากับประมาณ สองช้อนพูนๆนะโอเคเมื่อกี้ได้ละสองช้อนพูนๆเล็กๆนะครับแล้วก็น้ำปลาคุณผู้ชมก็เท่าๆกัน กะเท่าๆกันระวังอย่างเดียวน้ำตาลเวลาตักมันจะพูน เนี่ยเวลาคุณตวงน้ำปลาเนี่ยมันจะพอดีช้อนถูกไหมแบบเนี้ย แต่เวลาคุณตักน้ำตาลนะมันจะพูนไงมันก็เลยจะกลายเป็นว่าพอทำหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ผมบอกแล้วออกหวาน นะครับแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งก็คือพริกเผาเหมือนกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดคุณผู้ชม ไอ้สูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวใครไปทำตามผมแล้วบอกโอ๊ยทำแล้วไม่อร่อยเลยคุณผู้ชมผมอธิบายก่อนนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่คือเบสของรสชาติ คือเบสของรสชาติหมายความว่าคุณปรุงหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปปุ๊บแล้วคุณชิม นะครับหรือว่าคุณชอบรสอะไรเพิ่มก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้าชอบเปรี้ยวคุณเพิ่มเปรี้ยวหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้าชอบเค็มคุณเพิ่มเค็มสักครึ่งช้อนก็พอหรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้าคุณชอบหวานคุณเพิ่มหวานแต่ สูตรนี้ไม่ใส่กะทินะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเมนูแบบเพื่อสุขภาพได้ด้วยนะครับใครที่ลดความอ้วนเนี่ยบอกได้เลยแล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายก่อนอย่าใจร้อน เพราะว่าทุกคนเวลาทำยำ พอชิมปุ๊บไม่หวานเลยเติมน้ำตาลไปพอกินปุ๊บทำไมหวานเจี๊ยบเลยก็น้ำตาลที่ใส่ลงไปยังไม่ละลายไงเอานี้ใส่ครับคลุกครับ เอาหัวปลีลงไปคลุกครับ นี่ครับหอมแดงกับพริกนะครับใส่ลงไปครับหอมแดงครับใส่ลงไปเลยแล้วก็พริกครับ คลุกครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ต้องทำรสจัดนะคุณผู้ชมเพราะว่าหัวปลีมันจืดนะ เรายำง่ายๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมอ่ะมาจะบอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจัดจานแล้ว ยำหัวปลีสุกหากินยากคุณผู้ชมตามร้านเขาทำแต่ยำหัวปลีดิบ นี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับมันจะแห้งเนี่ยแป๊บเดียวน้ำมันออก แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือคุณต้องมีหอมเจียว เพราะว่ายำอันเนี้ยมันนิ่ม มันนิ่มมากเลย คือมันนิ่มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นหอมเจียวกับพริกทอดเนี่ย ถ้าใครกินเผ็ดเนี่ยมันจะเพิ่มความกรุบกรอบให้ ถ้าไม่มีหอมเจียวมันจะเป็นยำที่กินไปรู้สึกมันเละๆไปหมด มันจะไม่อร่อย เพราะฉะนั้นหอมเจียวจำเป็นนะครับ เมนูนี้ขอให้มี แบบนี้ผมก็ใส่ไข่ต้มแทน ผมก็แต่งหน้าด้วยผักชีเอาสวยๆนะครับ เป็นครับมีไข่ต้มพริกทอดหอมเจียว โอ้โห น่ากินไปหมดเลย
หมดแล้วค่ะ
อุ้ย ก็ต้องลาแล้วสิทางนั้นอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ จากงั้นแม่บายบายคนดูก่อนไหมอ่ะ แม่จะลาคนดูก่อนไหมอ่ะ ไม่หยุดเลยอ่ะ หมดจานแล้วคุณผู้ชม ดีใจดีใจทำแล้วเมียชอบ